เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Luckin Coins เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี เติมวันนี้กับ Luckin Coins
สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เรามาดูในส่วนของการทำเกมรุกนะครับจากทุกทิศทุกทางเนาะก็เรียกได้ว่าอ่าเราจะไม่บุกสไตล์เดียวนะครับถ้าเพื่อนๆเล่นแบบเปิดโขกเปิดโขกสไตล์เดียวก็คือเปิดโขกทั้งเกมอะไรแบบนี้ก็อ่ามันอาจจะบางแมตช์เราอาจจะไม่ชนะนะครับอ่าอันนี้คิดว่าเนี่ยไม่ได้เป็นสไตล์เปิดโขกนะครับผมแต่ว่าเป็นสไตล์เข้าทำแบบหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการแทงออกปีกนะครับออกริมเส้นหรือว่ายัดตรงกลางอ่าหน้ากรอบเขตโทษอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราควรที่จะเจาะคู่แข่งแบบไหนเนาะนะครับผมอ่าถ้าเจาะไม่ได้เราก็ต้องหารูปแบบในการเข้าทำไปเรื่อยๆนะครับผมในแต่ละแมตช์ในแต่ละเกมเนาะนะครับผมมา อันนี้คู่แข่งก็เรียกได้ว่าเขาบีบบอลดีมากๆของเราไม่ค่อยที่จะได้บอลเลยนะครับผม แล้วจังหวะนี้ก็หลุดมาที่จังหวะนี้มากิเลเล่โดนตัดไปก่อนครับแล้วเขาจะสวนเราแหละครับจังหวะนี้ แล้วอาราโคดักได้ก่อนครับวานบิด วานบิดเข้ากลางมาครับนี่ก็โดนดักครับคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเล่นบอลดีนะผมแล้วก็คุมเกมคุมเกมรับได้ดีนะนะครับผม จังหวะการเข้าทำของเราเนี่ยก็ต้องหาไปเรื่อยนะผมค่อยๆหาช่องไปนะครับผมอ่ะ นี่ครับยัดมาจังหวะนี้ยังไม่ดีเท่าไหร่ มาที่ เดบรอยเข้ากลางก่อนครับ
Conocido por su
อ่าเขาค่อนข้างไล่เราเร็วนะผมแล้วก็บีบเร็วด้วยนะครับแล้วจังหวะนี้คืนมาทำช่องชิ่งแทงจังหวะนี้นิดเดียวครับยังไม่ได้อ่า ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าการอ่าหนึ่งสองวันทูเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ผลเนี่ยผมอ่ะแล้วก็ค่อยๆไต่บอลไปเรื่อยครับทำชิ่งกันไปก็คืออย่าหยุดบอลนะผมถ้าหยุดบอลเมื่อไหร่เนี่ยมีโอกาสที่เราจะโดนเขาดักแน่นอนนะผมสำหรับคนที่แบบเล่น pressing เก่งๆนะผมก็คือเราต้องแก้ press ให้เป็นนะผมอ่าพอเราแก้ press เป็นนะผมอ่าบอลมันก็จะถ่ายเทออกไปแบบด้านข้างหรือว่าเข้ากลางนะผมอ่าแล้วเราก็จะเล่นบอลได้ลื่นไหลมากขึ้นนะครับถ้าเราเข้าใจเกมนะนะครับนี่ออกมาทางฝั่งริมเส้นบ้างครับให้แบ็คขึ้นมาเติมจังหวะนี้ขึ้นเข้ากลางมาอ่าขึ้นมาที่แบ็คแล้วให้มาที่เอโต้จังหวะนี้พลิกเลยครับพลิกแล้วปล่อย speed ในจังหวะนี้ก็คือยัดให้เอโต้แต่ว่าไม่ต้องแตะ speed นะครับถ้าแตะ speed เนี่ยมันจะทำให้นักเตะมันแตะบอลยาวนะครับผมจังหวะนี้พี่แมวก็เลยเลือกที่จะไม่แตะ speed นี่ผมยัดให้เอโต้แล้วก็ใช้อนาล็อกพลิกเอาเนี่ยอ่าจากนั้นเราก็จะยิงประตูได้แบบง่ายๆครับมาลุยกันต่อครับ
En cuanto tomó la pelota,
หนึ่งสองเนี่ยไม่ไม่ค่อยได้ก็เลยเน้นยัดลองดูครับอ่าก็เป็นประตูไปในผมสำหรับการยัดประตูให้กับกองหน้าปั่นเอานะครับผมมาจังหวะนี้ดักได้เลยครับให้มาที่เมสซี่ครับจังหวะนี้แทงตามช่องครับแล้วเดบรอยมาตามนัดครับลูกนี้ก็ถือว่า อ่ามาจากผลพลอยที่เราแทงดูในผมจังหวะเมื่อสักครู่เนาะในผมก็เป็นเดบรอยที่เข้าไปซ้ำครับแต่ว่าจังหวะแรกก็ยังยิงไม่ดีเท่าไหร่เลยครับเพราะว่ามันยังติดประตูอยู่นะครับผมมันไม่ได้เข้าซ้ายเนาะในผมเมสซี่ก็เลยไม่ได้ตัดปั่นนะครับเป็นยิงขวานะครับเมื่อสักครู่ มาครับแทงออกมาตอนนี้คู่แข่งเริ่มหัวร้อนแล้วครับจังหวะนี้กระแทกมา มาต่อกันทึ่งหลังครับ มากิเลเล่เข้ากลางมา แนะนำนะเพื่อนๆก็ อย่าไปบุกสไตล์เดียวสไตล์เดียวในที่นี้ก็คือถ้าเจาะตรงกลางไม่ได้ก็พยายามถ่างออกริมเส้นนะครับหรือไม่ก็ ไม่ต้องจับบอลนะครับอย่างจังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยที่เราจะไม่จับบอลเลยจังหวะเมสซี่เนี่ยผมก็คือจะยัดให้เมสซี่แต่ว่าเมสซี่เนี่ยก็จะพลิกเท้าแล้วก็จ่ายต่อให้เอโต้เลยเพราะว่าเห็นเอโต้เนี่ย ขึ้นมาอยู่แล้วนะครับอ่า
Yo creo que ni siquiera pensó en poner en ese lugar.
แล้วก็มีพื้นที่ใน การเข้าทำนั่นเอง ก็ชิ่งต่อไป เลยนี่ครับผมบุกแบบทุกทิศ
Fue puro instinto.
ทุกทางก็
Cuando la pelota va tan pegada al poste, no hay esfuerzo del arquero que valga.
ทำให้คู่แข่งเนี่ย กันเรายากนั่นเองนี่ครับผมอ่าไม่ว่าเราจะบุกแบบ
Un golazo.
เรียกว่าไงยัดตรงกลางนะครับยัดให้กองหน้าปั่นอะไรแบบนี้นะครับรวมไปถึงการแทงทะลุช่องแบบนี้ครับ
Modric
เดี๋ยวมาแล้วจังหวะนี้โดนเคลียร์ก่อนครับ
Primeros minutos va a afectar el desarrollo del encuentro.
หลักๆเลยก็คือ เราต้องมองรูปเกมให้ออกนะครับว่า
Fue un baldazo de agua fría para el rival.
จังหวะไหนควรแทง จังหวะไหนควรจ่ายนี่ครับเห็นไหม เห็นพื้นที่ด้านหน้าโล่งเนี่ยก็คือจ่ายเลยครับแล้วยัดมาให้เดอะบอยแล้วเห็นไหมมาอีกแล้วครับอืมจังหวะนี้ได้ยิงเลยครับแต่ก็ยังไม่ผ่านครับอืมจังหวะนี้เสียบไปเลยครับเอโต้ ก็โดนใบเหลืองไปครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับ มาที่โรชิกี้มาที่เมสซี่จังหวะนี้อืมไปจ่ายเลยครับจังหวะนี้แล้วยังคลุกคลิกอยู่ครับ แต่ก็ไม่มีอะไรครับจังหวะนี้
Tienen todas las intenciones de bajarle el martillo al partido.
แล้วเอ็มบัปเป้มาแล้วครับหยุด ไม่ได้ครับซาลิบา
Y con mucha lógica.
ยังไงจังหวะนี้อาราโคได้ไหมอ่าชนได้ครับชนได้เข้ากลางมาแล้วแทงต่อครับเห็นเอโต้แล้วครับเอโต้ ใช้ speed หนีเลยครับจังหวะนี้แล้วจ่ายให้กับเมสซี่เมสซี่จี้แล้วก็ปั่นครับเรียบร้อยครับลูกนี้ ก็การบุกเนี่ย มันมีหลายรูปแบบเนาะนะครับผมมันอยู่ที่ว่าไอเดียในการเล่นของเรานะครับผมจังหวะไหนควรแทงเราก็แทงนะครับจังหวะไหนควรจ่ายจังหวะไหนควรยัดนะครับหรือแม้กระทั่งการพลิกบอลยิงนะทุกคนมันสามารถเล่นได้เลยรูปแบบนะ
Esto es lo que pasa cuando le das espacios a jugadores con estas condiciones.
ทุกคนอันนี้ก็ ที่นี่เนี่ย อยากแนะนำเฉยๆนะครับผม อ่าถ้าเพื่อนๆเล่น
Lo dejaron solo, nadie le salió al cruce.
โหดหรือว่าเล่นเก่งแล้วก็
Eso es un desajuste imperdonable.
ไม่เป็นไรนี่ผมอ่าก็อาจจะเอาไปปรับใช้นิดๆหน่อยๆก็ได้นะทุกคนแต่ว่าถ้าใครที่แบบไม่ได้เป็นคนที่เล่นเก่งอะไรมากมายเหมือนที่นั่นก็สามารถเอาไปปรับกับทีมได้นะทุกคนอ่ะก็เป็นเทคนิควิธีที่เจ้าใช้ประจำอ่ะแต่ขึ้นดิวิชั่นทุกครั้งก็จะเป็นแบบนี้นะผมอ่ะเราจะพยายามถ่ายบอลให้ได้เยอะๆนะครับผมอ่ะก็คือต่อบอลเยอะนั่นเองแล้วก็ ต้องมีการจบสกอร์ที่ตามมาด้วยนะนะครับผมไม่ใช่ว่าต่อบอลอย่างเดียวแต่ว่าไม่ยิงเนี่ยอันนี้ก็ไม่ชนะนะทุกคนหลักๆเลยก็คือต่อบอลได้แล้วก็ต้องยิงให้ เป็นนะครับผมมา
El pase era malo y no llega a destino.
มาที่จังหวะนี้ครับวีนี้
Y se la termina regalando al contrario.
จ่ายเข้ามา ยัดออกมาตอนนี้คู่แข่งค่อนข้างที่จะมาขึงเราบ้างครับในครึ่งท้ายครับแต่ว่าเรามีสกอร์ตัวอยู่แล้วครับสี่ลูกครับแล้วจังหวะนี้เขาลองพลิกซ้ายพลิกขวาดูแล้วครับแต่ไม่ผ่านโมดิตแล้วครับสวนขึ้นมาครับให้เมสซี่เข้ากลางครับทุกคนเข้ากลางจังหวะนี้ให้มาที่เมสซี่ครั้งหนึ่งยกจังหวะนี้ไม่ได้ยกเลยครับแต่ว่าให้ชิงต่อมาแล้วเป็นรูดิเกอร์ครับจังหวะนี้นิดเดียวครับไม่ถึงเอโต้เนาะ
Un error de cálculo. Sí, estuvo muy bien pensado.
ถ้าถึงเนี่ยก็มีประตูที่น่าจะ
Faltó precisión y quizás un poco más de fuerza en el pase.
เกิดขึ้นอีกนะครับผม แล้วจังหวะนี้โอ้ยนิดเดียวครับดีแคนไรท์ มาที่เดวีแทงต่อเลยครับนิ่งนิ่งนิ่งครับนิ่งนิ่งโอ้ยจังหวะนี้ไม่ผ่านเลยครับอาจจะยังได้อยู่ครับแล้วแทงมาแล้วครับเอโต้จี้เข้าในมาครับทุกคนจังหวะนี้จะให้เมสซี่โดนเดดิกหลักครับ นิดเดียว ครึ่งท้ายในชิน่าก็จะ เน้น
Muy atento para bloquear el pase.
รูปเกมไว้ด้วยนี่ผมแล้วก็อาจจะบุกน้อยลงนะ ผมถ้าเราได้สกอร์เยอะแล้ว
Mira el reloj que marca.
นะทุกคน
También lo miro al árbitro.
แต่มากกว่า
El árbitro ve que su reloj marca que esto se ha terminado.
สิ่งอื่นใด เนี่ยผมก็คือ เราต้องเข้าใจว่าในแต่ละจังหวะใน แต่ละเกมควรที่จะทำอะไรนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ
Ha sido un triunfo clarísimo. El equipo exhibió sus enormes cualidades.
แทงทะลุช่องชิ่งวันทูดูอะไรแบบนี้หรือว่า
Una verdadera fiesta de fútbol y también de goles.
ไม่จับบอลแล้วแทงเลยนะครับผมเพื่อที่จะเปิดพื้นที่ให้กับ
Esto, la figura del encuentro según los votos de la gente.
กองหน้าเข้าทำนั่นเองนะครับผมอ่ะมัน ก็จะประมาณนี้นะทุกคน
Merecidamente, en mi opinión.
อ่ะอันนี้ลองเอาไปปรับใช้กับทีมตัวเองดูเผื่อได้ผลนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับในส่วนของการเข้าทำครับ
Y Dieguito.
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม